ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ย มา อย่างนี้หน่อยก็ตื่นเต้น อ๋อ ปล่อยให้เล่นเนิบๆไม่ได้ ต้องกดเองเลย คูณ8นี่ของจริงเขาเล่นกันอย่างนี้ ระดับหัวใจ สวัสดีนะครับกราบสวัสดีนะ มิรักนักปั่นทุกท่านนะครับ กลับมาเจอพวกเราอีกแล้วนะครับ ทีมงานปั่นสุดตีนนะครับ อยู่กับผมวันนี้กับเกม อะไรก็ไม่รู้นะ ชื่อเกมอะไรเนี่ย ความรุ่งเรืองแบบตะวันออกนะ แดนอธิปไตยนะครับ ไม่เคยเล่นครับ เกมนี้ผมไม่เคยเล่นจริงๆ เรามาสายโมเอะบ้างนะ อ่าฮะ โอเค มากับทุน 5,000 บาทนะครับ ลองดูดีกว่าว่า feature มันจะเท่าไหร่ 1,500 bet 20 เดี๋ยวผมจะลองซื้อ feature ก่อนนะ เปิดหัวสวยๆเลยนะฮะ ว่าเขาจะออกมาเป็นแบบไหน โอเค เป็นตัวคูณนะ อ๋อ ได้แค่8 ถ้าเกมเก่าๆก็จะได้ประมาณ 8 ประมาณ 10 นะฮะ feature มันหมุนฟรี ปึ๊บ ไป ยาวไป ยังไงใครที่เข้ามาเห็นคลิปแล้วนะครับ ผมรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะดีมากเลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะ ตามมาเล่นกับผมได้ ผมแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ การันตีปลอดภัย 100% โดยทีมงานปั่นสุดตีนนะครับ มีแต่บวกนะฮะ 100% ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ ผมยังงงๆกับนี่กับเกมอยู่ <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ขอดูก่อนนะฮะ คูณ10ไป คูณ10ไป โอเค scatter ลงมาคูณ10ดูยังไม่ว้าวเท่าไหร่ เดี๋ยวลองมาเล่นดูกัน อ่าฮะ คูณ10บวกมาตอนนี้ก็ 1,600 บาทนะครับ ก็ยังเราซื้อไปเท่าไหร่นะ 2,000 กว่า 1,500 ใช่ปะ จำไม่ได้อะซื้อฟีเจอร์ไปเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะถึงทุนแล้วแหละคิดว่าน่าจะถึงทุนแล้ว โอเค เบานะ เบาจัดนะ นี่ดับหัวจ่ายมาเล่นเนี่ย มาอีก มาอีก ทำไมนายเบาอย่างเลยอ่ะ โอเค อย่าหยุด อย่าหยุด ก็ถือว่าเปิดสวยนะฮะ รวมๆแล้วบวกก็900กว่าบาทนะครับ โอนะ โอนะ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้อยู่นะ <laughs> โอเค 2,400 นะฮะ ยอดเรามี 5,000 เราบวกมา 900 ก็ไม่ได้ว้าวมากอะ หรือว่าเราเบ็ดน้อยไป วัดใจไว้ วัดใจไว้เบ็ด100ไว้ เบ็ด โอเค ลองดู ลองเล่นปกติดูสิ คูณ2 อ๋อ มันดีตรงนี้ มันดีตรงที่ scatter มันที่ถ้ามันโผล่มา ก็คือมันจะคูณไปด้วย เฮ้ย เจ๋งอยู่นะ อ๋อ แต่ละเกมข้อดี นั่นไง เข้าแล้ว แต่ละเกมข้อดีมันไม่เหมือนกันนะ คูณ8ไป เข้าช้าๆ เนิบๆ แต่ก็โอเคครับ ถือว่าสมน้ำสมเนื้อดีนะ ยังไม่ว้าวเท่าไหร่นะ ยังไม่ทำให้ผมว้าวเท่าไหร่นะ สาวคนนี้ ตั้งชื่อว่าอะไรดี ชิซุกะ <laughs> ฮึบ โอเค โชจัง ใส่เสื้อแดงนี้น่าจะโชกุนเนอะ น่าจะดูจากชุดแล้วน่าจะเป็นคนมีอันจะกิน ผมจะเรียกโชจังแล้วกันนะ โชจังกับชิซุกะ คูณ2มา ชิซุกะโผล่มาทำไมอะแค่นั้นอะ เราไม่ว้าวเลยเหรอ ชิซุกะ ยังไม่โชว์ของให้เราดูเลยนะ ไอ้หนุ่มโชจังก็โผล่มาวิบวิบปั๊บปั๊บ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ดูนี่ ดูนี่ โอ้โห ทักไม่ได้อะ ทักไม่ได้ เล่นเกมจะทักใครไม่ได้ ทักนิดทักหน่อยอะ ทำเป็นโชว์ของอะ ล่อซื้อผมอะ <laughs> 6,000 นะฮะ 6,000 นะ ยังไม่หมดนะ เหลืออีกไม้หนึ่งนะครับ ในฟีเจอร์ free spin นะ เหลือ1ไม้ โชจังมาทำไมวะนั่นน่ะ ให้ทั้งนี้ทั้งหน่อยก็ไม่ได้เว้ย โอเคครับ เราบวกมากันเยอะแล้ว ของจริงหลังจากนี้ฮะ ของจริงหลังจากนี้นะฮะ ได้แค่400อ่ะ ปึ๊บ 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 เฮ้ย มา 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 อย่างนี้หน่อยก็ตื่นเต้น อ๋อ ปล่อยให้เล่นเนิบๆไม่ได้ ต้องกดเองเว้ย คูณ8นี่ของจริงเขาเล่นกันอย่างนี้ นี่ระดับหัวใจ อึ๊บ มาเรามาดูกันนะฮะไม้นี้นะ ขอเป็นไม้สุดท้ายดีกว่านะมันบวกเยอะแค่ไหนมันเนิบมากเลยอ่ะชิซุกะจังอ่ะไม่ทำให้เราตื่นเต้นเลยอ่ะจะเปลี่ยนเกมแล้วอ่ะ ฮึบ ฮึบ <laughs> ยังได้อยู่ได้อยู่คือได้แหละ นี่แหละเขาเรียกแตก 12,000มีของอะไรให้ดีๆให้โชว์อีกไหมเนี่ยอยากเห็นโชว์จังอ่ะ ขอดูหน้าหน่อยได้ไหม คูณ 10นะฮะ 2,400ชื่อ อันนี้เล่นเองเลยนะ ผมเล่นสไลด์เองเลยนะ อยากเห็นโชจังมากอ่ะ ไม่โผล่ไหมผมเห็นเลยอ่ะ ปุ๊บ วาสนาคงมีแค่นี้แหละผมอ่ะ ไป อย่าเพิ่งหยุด 15,000 15,000มาอีก scatter อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด นี่โชจังทำไมไม่โผล่วะ 24,000นะฮะเหลืออีกไม้อีก2ไม้นะ scatter เข้า2ไม้นะเมื่อกี้ มาให้เห็นหน่อยสิ ก็มาแค่นี้ โอ้ท้อใจ แต่ยังบวกอยู่นะฮะบวกก็ถือว่าบวกโอเคนะฮะดูจากยอดแล้วก็ว้าวอยู่นะ <laughs> แค่อยากเห็นโชจังสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะจะมีบุญหรือเปล่านะ โอ้ไม่มีบุญวาสนาได้เจอกันนะ โอ้โหมาปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บ โอ้ไม้นี้ฮะ scatter นี้นะ จังๆหน่อๆนะฮะ 54,000นะครับบวกที่แตกข้างนอกเมื่อกี้อีก 40,000 กว่าก็ 90,000 กว่านะครับ3หมุนฟรี 90,300 นะฮะ เป็นเกมที่แตกเนิบๆดีนะฮะก็ดีนะผมก็ว่าโอเคอยู่ถ้าถามว่าบวกมันแตกก็โอเคอะแต่ว่ายังเป็นลูกเล่นยังไม่แผ่วๆเท่าไหร่นะ ก็ใครสนใจมาเล่นก็ลองได้ครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับตามกันเข้ามาได้นะครับปลอดภัย 100% ครับการันตีโดยทีมงานปั่นสุดตีนวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะโชจังไม่โผล่หน้าเลยนะเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดี